เอาละฮะสวัสดีไทยที่แต่ฝั่งท่านของการเจอแค่ผมกับสล็อตและตอนนี้ก็อยู่ที่ PG แล้ว.cc ผมนี่ค่ายผมมีโปรโมชั่นมากมายไว้รอสำหรับสมาชิกหน้าใหม่ทุกท่าน add ไลน์ไปได้ผมนี่แล้วก็อยู่ที่แป๊บผมเอาเรื่องและต่ออยู่ที่กันผมนี่ก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่ผมเตี๋ยวเซียนนี่ผม วันนี้ก็มาหาสาวๆออกในผมคุยเอาเรื่องของค่าย PG ผมไม่แนะนำให้ใครทำตามผมเราชมความบันเทิงครับเพราะการเป็นสิ่งไม่ดีผมนี่ต้องทำไม่ห้ามไม่ได้ที่มีที่อยู่แต่ทุกคนก็รู้กันอยู่เป็นยังไงผมค่ายนี่หมุนอะไรก็ง่ายจัดอะไรก็บึ้มบัมบันไทยอยู่แล้วผมโอ้ยพอค่ายนี้ใจดีเหลือเกินผมเอาใจอยู่แล้วผมไปผมชี้แบบไปดูก่อนผมถือว่าสดเซิร์ฟวอร์มไหมผม นี่ bet 90ดีกว่าไป พอค่ายนี่ไม่ว่าจะ bet จะน้อยจะมวยจะเหล็กจะอะไรไม่รู้ผมเพราะหมุนจะไงก็บิดกำไรผมหุยนางกระดิกนิ้วรอทุกรอบผมเข้ามากี่ทีก็แบบว่าชี้ๆไปผม จนว่ามีฟรีสัก100ครั้งแล้วผมตอนนี้โอ้ยไปผม respin ผมถ้า scatter มา2อันก็จะเป็น respin ผมนี่แล้วก็จะสุ่มให้เราเลือกแต่ถ้าเราได้ scatter มาดูช็อตนี้กับพระเจ้าช่วยก็ทอดด้วยผม477ผมเลิกงามยำดีแบบนี้แล้วก็เอาสิครับผมโอ้โห หัวใจหลักเกมนี้ก็คือ scatter ที่ผมและก็มี feature ให้เราเลือกผมนี่มีเตี๋ยวเซียมมีริปโป้มีตั้งโต๊ะกินอะไรไม่รู้ผมหุ้ยพูดไปเรื่อย เอาหน่อยนี่เดี๋ยวก็ไม่เชื่อก็น่าจะได้ดูผมคุยพอค่ายนี่หรือว่าเอาใจเหลือเกินผมไปผมไป180ผม จะมัวจะเหล็กจะอะไรค่ายนี้รู้เรื่องอยู่แล้วมาเดี๋ยวผมพระเจ้าช่วยด้วยทอดผมใครอยาก bet มาก็เป็นเรื่องผม1080ก็ดูผมโอ้โหแบบนี้ผมคือผมบอกเลย เอาเรื่อง เอาสิอย่างไงล่ะโอ้โหมาเลย spin อีกยังไงน้องก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวมาบ่อยผมยังไงสวยๆหน่อยสวยๆหน่อยอีหนูบวกไปดิบวกไปดิโอ้ยสวยผมนี่180เท่าทุนนะผมนี่แต่ไม่เป็นไรผม อะไรนี้ก็มีกำไรผมเข้ามาไม่กี่นาทีก็ดูผม และค่ายนี้ขึ้นชื่อแล้วผมหมุนอะไรก็ง่ายจัดอะไรก็บึ้มบัมบุ้มโอ้โห นี่จะมีเตี๋ยวสี่ตัวนะ ใส่เส้นเล็กสักหน่อยแล้วหุ้ยพูดไปเรื่อย เฮ้ยเอาเลย มา respin มาผมอุ้ย scatter อยากได้สามมาอะไรก็ได้ scatter มาสามกองอย่างไงเตี๋ยวเศษโอ้ยก๋วยเตี๋ยวหกผมโอ้ยพูดไปเรื่อย เอาหน่อยอะไรก็ได้ scatter มาก่อนอยาก scatter โบไปเลยโอ้ยมาผม492ผม เอาเลยอะไรก็ได้ scatter มาก่อนมาสองแล้วผม เอาหน่อยเอาหน่อยยังไงเตี๋ยวเส้นก๋วยเตี๋ยวมาเสิร์ฟแล้วผมโอ้ยมาบ่อยๆกินก็อีหนูนี่ อีนูเตียวอีนูเตียว เดี๋ยวพี่กระติวให้ทะลอกเฮ้ยเอาเรื่องไปผมชีวิตต้องพุ่งต้องบุญเพราะผมขยับเบ็ดไปเลยผมโอ้โห เอาเรื่องแล้วพระเจ้าช่วยกล้วยทอดตัวผมอะไรครับเนี่ยแม่เจ้าโว้โอ้ยพันโลเยโดร้อยบอลมาเสิร์ฟรางวัลเมกา4,660ผมแม่เจ้าโว้โอ้ยขยับเบ็ดมาก็เป็นเรื่องดูสิอะไรครับเนี่ยไปต่อผมอย่างไม่สุดหนีมาแล้วผมโอ้ยเลยบางเดียว1,180ผมโอ้โหอะไรก็สุดไม่อยู่ที่บนนะครับ710ผมเป็นไงผมค่ายนี่โอ้โห แม่เจ้าโว้โอ้ยพระเจ้าช่วยไปทอดตัวผม scatter มาสามโอ้โหแตกทั้งเกมจริงผมเอาเลย เลือก future เลยผมโอ้ยเตี๋ยวเซียนไม่เอาผมเราไปตั้งโต๊ะดีกว่าผมนี่ตั้งโต๊ะกินหมูกระทะผม เอาเลยผมไปผม10การบุตรฟรีผมตั้งโต๊ะกินหมูกระทะเนี่ยโอ้ยไปเรื่อย เอาหวานกรุบผมโอ้ยมีกำไรไปซื้อหมูกระทะกินผมงานไงแม่เตี๋ยวมาคูณสี่โบกเข้าไปดิ เอาหน่อยตั้งโต๊ะเดี๋ยวเขาดูถูกเราได้ตั้งโต๊ะทันทียังไงตั้งโต๊ะหน่อยตั้งโต๊ะหน่อย ยังไงโอ้ยยังไงโบ๊ะบะหน่อยโบ๊ะบะเอ้ย เอาเลยขอแบบว่าช็อตเดียวรู้เรื่องไปเลยยังไงนะโอ้โหพระเจ้าช่วยด้วยทอดตัวผมเอาแล้วผมวันนี้มาสุดแล้วผมอะไรครับเนี่ยแม่เจ้าวัวรางวัลเมกาแล้วผม5,640โอ้โห วันนี้มาสุดอีกแล้วผม เอาเลยผมโอ้โหแตกทั้งเกมไม่พอ scatter มาแตกเข้าไปอีกผมโอ้โหแตกเข้าแตกแล้วแตกอีกผมแอบตัดสินจ่ายหรือเปล่าไม่รู้ผมแต่ตอนนี้2,000ผมมาดูยอดรวมผมแม่เจ้าโว้ยพันร้อยยี่ร้อยมอตอนนี้รอดช่องสีโปมาเสิร์ฟอีกแล้ว8,940ผมโอ้ยรวมกับข้างนอกก็หมื่นกว่าผมแม่เจ้าโว้ยอะไรครับเนี่ยโอ้ยเข้ามาไม่กี่นาทีก็เอาซะแล้วโอ้ยน้องก๋วยเตี๋ยวจัดให้อีกแล้วผม สุดจัดของจริงผมโอ้ยค่ายนี้รู้กันเยอะผมโอ้โหค่ายนี้เขาเอาใจเหลือเกินผมโอ้ยบุญอะไรก็ง่ายจะอะไรก็บึ้มบ้ามบาไทยอยู่แล้วผมโอ้ยไม่เชื่อก็ย้อนดูคลิปเก่าๆได้ผมว่าค่ายนี้เป็นยังไงผม เอาเรื่องโอเคผมงั้นขอพอให้ดีกว่าผมนี่แบบว่าจะไปชิบแปะบึ้มบ้ามสเก็ตเกมเกมต่อได้ผม เอาเรื่องโอเคผมงั้นขอขอบคุณที่เข้าไปชมครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจของคลิปต่อไปครับขอบคุณมากครับ